จอมรีนะครับเก่ารายงานการจัดการแข่งขันต่อท่านอาจารยนพุธิ์เจี๊บเตือนครับครับเรียนท่านผู้มีการโลงบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านหนองโพนผู้จัดการบริษัทซิปและก็ท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านผมรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งครั้งที่25ประจรําปี2568จะากามก่าวรายงานคู่จากสมาชิกสภาเทศบาลท,ทุกท่านนะครับ วันนี้การกีฬาเพื่อขัดกายขจรว่าเราได้ทำการเพื่อจะต่อต้านยาเสพติดครั้งผู้นำชุมชนเยาวชนและประชาชนในพื้นที่ตะบนภายบัดนี้ร่วมขบวนประเลทนะครับนะครับเป็นรรปหมูที่สวยงามมานนะครับาารการปธานนะครับการกระดกรการีฬาของหมู่บ้านเรานะครับนครับ นางตะบนไผ่อีกนะครับนะครับจะมีรางวัลให้อีกนะครับยืนยืนอยู่ก่อนนะครับเดี๋ยวเพิ่งวิ่งเข้าไปนะครับอ่าครับนางไพรวันผูเด่นใจค่ะสมาชิกสภาเทพศบพาลตำบลไผ่นางจำนงภูแผนใบสมาชิก ค่ะข,ข,ขอบพระคุณไปยังโรงเรียนดอนจานวิทยาคมนะคะที่ท่านได้ความอนุเคราะห์งดุริยางกับทางเทศบาลตำบลไผ่พา,าแล้วก็สำหรับดักกีฬาขบวนแรกนะครับขบวนสีเขียวจากบ้านหนองโพนนะครับผู้ถือป้ายนางสาวชนาภาภัยริกนะครับสีวิมลพันศิริผู้ถือพานพุ่มพองเด็กหญิง นักการชินนาบุตรและผู้ถือพระบรมฉายาลักษณ์ประกอบไปด้วยเด็กชายจิรายุทวังผู้ถือธงสีเด็กหญิงสุพิชาประทุมผู้ถือคาากรสามท่านประกะอบ่ะ่เด็กหญิงกฎชกรมาดแมนนะคะแล้วก็นางสาวนัททิชาเสศวัศัสนาผู้ถือธงกีฬาสีชมพูทุกท่านนะครับ